ตะวันน้อยพ่อมาจากที่ทำงานแล้วนะพ่อเพิ่งเลิกงาน อุ๊ยดีใจไหมเย้ <laughs> ทักทายทักทายทักทายแฟนคลับ ทักทายแฟนคลับครับ อุ้ย นี่ไงสุดหล่อของพ่อเลยนะ มีแมวอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ไม่เชื่อเหรอนี่พ่อถ่ายให้ดู นี่ไงนี่ไง ฮะ เฮ้ยแมว โอ้ มีแมวมองด้วย ตะวัน มีแมวมองตลอดเวลาเลยนะ เย้ <laughs> ดีใจไหมดีใจไหมเราจะได้เป็นดาราแล้วดาราแล้ว <laughs> เฮ้ยเป็นพรีเซนเตอร์ไหมลูกพรีเซนเตอร์อาหารแมว พรีเซนเตอร์อะไรดิพรีเซนเตอร์อาหารสัตว์เนอะพรีเซนเตอร์ แร่ธาตุ แร่ธาตุก้อนนะพรีเซนเตอร์อะไรอีกพรีเซนเตอร์ ปศุสัตว์โอเคไหม <laughs> เย้ดีใจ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  โอเคครับไอคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอาบน้ำให้ตะวันน้อยนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 7:25 น.ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ บ๊ายบาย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 